สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสสุคนธ์ พลราชม รหัสนักศึกษา 6340307116 ภาษาไทยห้องที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาส่งงานอาจารย์ปทุมวดี ล้ำเลิศ คือการอ่านบทกวีนิพนธ์ค่ะ บทกวีนิพนธ์โดย นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ เรื่องบทสรุป 6 ตุลา ระเบิดบาปกระสุนบ้าเป็นห่าฝน คนกับคนเข่นฆ่าเหมือนบ้าคลั่ง ตะวันเดือดเลือดแดงแข่งประดัง พระเจดีย์เปล่งปลั่งประกายทอง พิราบบินจากเบื้องหลังคาโบสถ์ 6 ตุลามหาโหดสยดสยอง คือรูปแบบสงครามที่จำลอง ระหว่างสองความคิดอันแหลมคม เขาพูดถึงความเป็นธรรมความถูกต้อง ประชาชาติขัดข้องและขื่นขม ต่อต้านผู้เผด็จการอันโสมม พิทักษ์เจตนารมณ์วีรชน เจตนาคือประชาธิปไตย พระปกเกล้าตรัสไว้ตั้งแต่ต้น ว่าอำนาจใช่เฉพาะคณะบุคคล แต่เป็นของปวงชนประชาไทย พระดำรัสสัจธรรมความถูกต้อง คือครรลองของประชาอันยิ่งใหญ่ เป็นหลักการของประชาธิปไตย อันล้มลุกอยู่ในประเทศนี้ แล้ว 14 ตุลาก็ปรากฏ เป็นหนึ่งบทที่ประชาทำหน้าที่ ชูคบเพลิงของพลังประชาชี เพื่อส่องชี้ชัดสว่างทางประชา พายุโหดโหมระห่ำในความมืด คือกำแพงขึงพืดอยู่ภายหน้า มหาเมฆมืดร้ายคำรามมา คบเพลิงฝ่าฝนกระหน่ำจึงรำไร มหาโหด 6 ตุลาก็ปรากฏ เป็นอีกบทที่ประชาสรุปได้ ตราบใดที่เผด็จการยังเกรียงไกร ตราบนั้นประชาธิปไตยยังไม่มี ตราบนั้นพระปณิธานท่านทรงตั้ง ก็จะยังมืดมิดทุกทิศที่ มืดตลอดแม้กระทั่งทุกวันนี้ เกือบจะ 50 ปีเข้านี่แล้ว เพราะรู้คิดคนจึงรู้จักค่า รู้จักว่าอะไรกรวด อะไรแก้ว และอะไรอะไรที่วาวแวว ไม่ใช่แก้วเสมอไปใครก็รู้ แม้คบเพลิงวันนี้จะหรี่เรือง แต่หนทางก็ประเทืองทอดยาวอยู่ มือที่เคยกำหมัดต่อศัตรู ก็ยังชูกำหมัดอยู่ทุกมือ พิราบบินกลับมาหลังคาโบสถ์ พายุโหดยังกระหึ่มกระเหี้ยนหือ เมื่อแก้วตกลงแตกก็แหลกรื้อ แต่แก้วคือแก้วพร่างอยู่กลางใจ สงครามสองความคิดยังคงดุ ร้างระอุหกตุลามาหมกไหม้ ประวัติศาสตร์ไม่ควรซ้ำอยู่ร่ำไป มันจะไม่มีวันเหมือนวันนี้ ขอบคุณ